มีภาพจำไม่กี่ภาพในโลกภาพยนตร์ที่ทรงพลังและน่าเศร้า เท่ากับการที่ไคจูผู้ยิ่งใหญ่ร่วงหล่นสู่ใจกลางภูเขาไฟที่เดือดพล่าน นี่ไม่ใช่แค่การปราบสัตว์ประหลาด แต่มันคือโศกนาฏกรรม ในปี 1984 The Return of Godzilla ได้ปลุกราชันแห่งมอนสเตอร์ให้กลับมาอีกครั้ง ในฐานะภัยพิบัติที่น่าสะพรึงกลัว ไม่ใช่ฮีโร่พิทักษ์โลกเหมือนในยุคก่อนหน้านั้น หนังเรื่องนี้เนี่ยตั้งใจพาก็อดซิลล่ากลับสู่รากเหง้าดั้งเดิม คือสัญลักษณ์ของความน่ากลัวแห่งนิวเคลียร์ เป็นพลังธรรมชาติที่มนุษย์ไม่อาจควบคุมได้ และฉากจบของมันก็ถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับธีมนั้น การเอาชนะก็อดซิลล่าไม่ใช่ชัยชนะที่น่าเฉลิมฉลอง แต่เป็นความสูญเสียที่เงียบงัน แต่เรื่องราวไม่จบเพียงแค่นั้น 1 ปีต่อมาฉบับตัดต่อใหม่ให้กับผู้ชมอเมริกันในชื่อ Godzilla 1985 ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงฉากจบนี้ไปตลอดกาลด้วยการเพิ่มสิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังมหาศาล ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าทำไมเสียงคำรามสุดท้าย ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในฉบับที่คนไม่ค่อยชอบกัน กลับกลายเป็นองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่ทำให้ฉากจบนี้กลายเป็นหนึ่งโศกนาฏกรรมที่น่าจดจำที่สุดของก็อดซิลล่า ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนะครับ ช่อง Art Talkative เนี่ยหลายคนได้พอรู้ว่าผมทำช่องแยกไหมเนาะอยากจะแนะนำ3ช่องนี้นะครับ Art Talkative The Movie เป็นช่องที่เน้นเกี่ยวกับหนังคลาสสิกโดยเฉพาะ หรือไม่ก็หนังผมชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังแอนิเมชันขนาดยาวทั้งการพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับหนังที่ผมชอบหนังแอนิเมชันขนาดยาวหนังเก่าๆที่ผมชอบดู โดยเฉพาะหนังคูบริกเนี่ยผมชอบมากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเกี่ยวกับพวกประเด็นเกี่ยวกับหนังเก่าๆเนี่ยก็มาดูได้ในช่อง Art Talkative The Movie ส่วนช่อง Art Talkative The Game เนี่ยก็ตามชื่อเนาะนั่นเราว่าเหมือนกันก็คือผมจะเล่าประเด็นเกี่ยวกับเกมที่ผมชอบ ซึ่งผมเนี่ยก็มีไม่เยอะหรอก ก็มีซีรีส์ Command Conquer The Witcher Cyberpunk ที่ยังไม่ได้เล่านะครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบในเรื่องเกี่ยวกับเกม Command Conquer หรือ The Witcher ก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วก็แน่นอนช่อง The Text File เป็นช่องที่ผมเนี่ยเล่าแนวลึกลับนะครับเล่าเป็นแนวไอซ์เบิร์กแนวธารน้ำแข็ง ประมาณว่าเรื่องบนยอดน้ำแข็งที่หลายคนเนี่ยน่าจะพอรู้จัก แล้วก็ดำดิ่งลงไปสู่จุดที่ลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งก็มีตั้งแต่อะไรอ่ะคลิปติดเอ่ยปริศนาสถานที่ลึกลับเอ่ยสถานที่สุดหลอนของไทยเอ่ยปริศนาคนหายปริศนาอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนั้นนะครับถ้าใครชอบในไหนนะคลาสสิกเอ่ยเกมเอ่ยลึกลับเอ่ยเลือกติดตามได้ตามใจชอบเลยนะครับเอาละเรามาเข้าเรื่องกัน ก่อนจะไปถึงฉบับอเมริกา เราต้องเข้าใจฉากจบของต้นฉบับก่อนนะครับ The Return of Godzilla 1984 เนี่ยหลังจาก Godzilla ทำลายล้างใจกลางกรุงโตเกียว แพ้สุดท้ายของมนุษย์ คือการใช้สัญชาตญาณในการกลับบ้าน กลับมาทำร้ายตัวมันเอง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า Godzilla เนี่ยมีพฤติกรรมคล้ายนกอพยพ มันจะตอบสนองต่อคลื่นเสียงความถี่สูงบางอย่าง ที่มันเข้าใจว่าเป็นเสียงเรียกของเผ่าพันธุ์เดียวกัน แผนก็คือใช้เสียงนี้เนี่ยล่อให้มันเดินไปยังภูเขาไฟมิฮาระที่ถูกวางกับดักเอาไว้ และมันก็ได้ผล สัตว์ร้ายที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอย่างไม่แยแส กลับเดินตามเสียงนั้นไปอย่างไม่ลังเล ราวกับเด็กที่เดินตามเสียงเรียกของแม่ มันคือภาพที่สะท้อนความจริงอันน่าเศร้า ว่าภายใต้ความน่าสะพรึงกลัวนั้นก็อดซิลล่าเนี่ยอาจจะเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่โดดเดี่ยวและโหยหาพวกพ้อง เมื่อไปถึงปากปล่อง แผนการสุดท้ายก็เริ่มทำงาน ระเบิดที่ติดตั้งได้ถูกจุดขึ้นทำให้พื้นดินที่มันยืนอยู่ถล่มลงมา ก็อดซิลล่าร่วงหล่นลงไปในลาวาสีแดงฉาน ทีนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับ ในเวอร์ชันดั้งเดิมของญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อก็อตจิตกลงไป เสียงคำรามของมันก็ยังเป็นเสียงคำรามแบบปกติเนาะแต่มันก็ดูเจ็บปวดแล้วก็สับสน เพราะกับดนตรีประกอบที่โศกเศร้าของเรจิโร่โคโรคุ ก็บรรเลงขึ้นเพื่อสร้างบรรยากาศที่หดหู่และยิ่งใหญ่ มันคือฉากจบที่ทรงพลัง แต่โฟกัสหลักของอารมณ์เนี่ยยังอยู่ที่มนุษย์ และผลของการกระทำของพวกเขา มันเป็นชัยชนะที่ขมขื่น และความเงียบงันหลังพายุสงบ มันคือการกำจัดภัยคุกคาม แต่ความรู้สึกที่เราได้ มันยังไม่ถึงขั้นเป็นโศกนาฏกรรมของตัวก็อดซิลล่าเองอย่างเต็มที่ อ่ะ ข้ามมาปี 1985 1 ปีหลังที่หนังเนี่ยฉายในญี่ปุ่น บริษัท New World Pictures ของอเมริกานั้นได้ซื้อสิทธิ์ไปตัดต่อใหม่ภายในชื่อ Godzilla 1985 และนี่คือจุดที่เรื่องราวนั้นซับซ้อนขึ้น ก็ต้องบอกตามตรงว่าไอ้เวอร์ชันนี้เนี่ย ถูกวิจารณ์อย่างหนักนะครับด้วยความพยายามจะทำให้เป็นอเมริกันมากเกินไป มีการถ่ายทำฉากใหม่ๆเพิ่มเข้ามา โดยดึงเอาเรมอนเบอร์กลับมารับบทสตีฟมาตินตัวละครเดิม จาก Godzilla King of the Monster 1956 ที่ตัดต่อใหม่มาจาก 1954 ทีหนึ่ง ปัญหาคือฉากเหล่านี้เนี่ยเรมอนเบอร์ไม่ใช่ข้อเสีย แต่ฉากอื่นน่ะเป็นฉากที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันไม่เข้ากับโทนหนังเท่าไหร่ เพราะมีการใส่มุกตลกแบบไม่ถูกที่ถูกเวลา อย่างเช่นมุกของนายทหารที่พูดว่า นี่มันโครงการปรับปรุงผังเมืองชั้นยอดเลยนะ ขณะที่ก็อดซิลล่าเนี่ยกำลังถล่มเมืองเรียงไม่นับการ tie-in ที่แบบ แบบมันจะขาย Dr Pepper ให้ได้อะที่กลายเป็นตำนานให้คนล้อ ที่กลายเป็นตำนานให้คนล้อมาจนถึงทุกวันนี้ และคนจึงมองว่า Godzilla 1985 ได้ทำลายความขลังและความน่ากลัวของต้นฉบับไปจนหมดสิ้น แต่ท่ามกลางข้อเสียมากมายเหล่านี้ ทีมงานอเมริกันได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่น่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อในฉากจบ พวกเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ภาพ แต่พวกเขาเปลี่ยนเสียง ในฉากเดิมเนี่ย ฉากที่ก็อดซิลล่าตกลงไปในภูเขาไฟมิฮาระแทนที่จะเป็นเสียงคำรามแบบดั้งเดิมที่ดุดันและสับสน Godzilla 1985 ได้ใส่เสียงคำรามใหม่เข้าไป มันเป็นเสียงที่ยาวโหยหวน และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่บาดลึกถึงขั้วหัวใจ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงของสัตว์ประหลาดที่กำลังโกรธแค้น แต่มันคือเสียงร่ำไห้ เสียงคำรามเพียงเสียงเดียวที่ถูกเปลี่ยน แต่กลับพลิกความหมายของทั้งฉากไปอย่างสิ้นเชิง เสียงที่โหยหวนและสิ้นหวังนี้มันได้มอบมิติใหม่ให้กับก็อดซิลล่าที่เวอร์ชันดั้งเดิมนั้นทำได้เพียงแค่บอกใบ้ อ่ะ เราย้อนกลับไปนึกภาพตามเนาะก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ไม่อยากจะเดินไปบวกกับไฟเพราะถูกบังคับ แต่มันเลือกจะเดินไปหาเอง เพราะมันได้ยินเสียงที่มันคิดว่าเป็นพวกพ้องหรือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์เดียวกันในโลกที่โหดร้ายนี้ ดังนั้นเสียงคำรามสุดท้ายในเวอร์ชันอเมริกาเนี่ยจึงไม่ใช่แค่เสียงร้องจากความเจ็บปวดทางกายที่ตกลงไปในลาวา แต่มันคือเสียงของจิตใจที่แตกสลายจากการถูกหักหลัง สัตว์ร้ายที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก ถูกหลอกด้วยของเดียวที่มันมี และนั่นคือสิ่งที่ยกระดับฉากนี้ จากการกำจัดให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่สมบูรณ์แบบ นี่ไม่พูดถึง dialogue ที่ตัวละครของสตีฟมาร์ตินเนี่ย พูดถึงตัวตนของก็อดซิลล่าในตอนจบด้วยนะครับ เสียงคำรามแบบดั้งเดิมในญี่ปุ่นทำให้ก็อดซิลล่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ทรงพลังและอันตรายที่ถูกกำจัดไป แต่เสียงใหม่ที่โหยหวนราวกับเสียงร้องไห้นี้ได้มอบหัวใจและจิตวิญญาณให้กับมัน ในวินาทีสุดท้ายก็อดซิลล่าไม่ใช่แค่ภัยพิบัติธรรมชาติอีกต่อไป แต่กลายเป็นตัวละครที่มีมิติทางอารมณ์ที่ซับซ้อน ผู้ชมไม่ได้กำลังดูสัตว์ประหลาดตาย แต่เรากำลังดูตัวละครเอกของเรื่องราวกำลังพบจุดจบที่น่าเศร้าและหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันทำให้เรารู้สึกสงสารและเห็นใจมันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความยาวของเสียงคำรามที่ลากยาว มันราวกับเป็นเสียงที่กำลังตั้งคำถามว่าทำไม ทำไมต้องเกิดมาเป็นแบบนี้ ทำไมต้องถูกไล่ล่า และทำไมต้องโดดเดี่ยว มันคือเสียงคร่ำครวญของสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดขึ้นจากความผิดพลาดของมนุษย์ แล้วก็ต้องมาจบลงด้วยเล่ห์เหลี่ยมของมนุษย์อีกครั้ง นี่คือการตอกย้ำแก่นแท้ของโศกนาฏกรรมก็อดซิลล่าได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ว่ามันนั้นไม่เคยเป็นผู้เริ่มต้น แต่เป็นเพียงผลลัพธ์ของการกระทำของมนุษย์เสมอมา จริงอยู่ที่เวอร์ชัน1985 เนี่ยอาจเป็นหนังที่ถูกดัดแปลงมาแย่ แถมไม่ชิงแรซซี่ด้วยนะ แล้วก็นักแสดงสมทบชายยอดแย่อย่างเรมอนเบอร์ก็ได้ชิงเหมือนกัน และบวกกับตัวหนังที่มุกตลกเนี่ยมันไม่เข้ากัน การตัดต่อที่สับสน และการตลาดที่ดูยัดเยียด แต่เรื่องนี้ก็ได้มอบข้อพิสูจน์ที่สำคัญอย่างหนึ่งให้กับโลกภาพยนตร์นะครับ นั่นคือบางครั้งการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในรายละเอียด ก็สามารถยกระดับฉากสำคัญ ให้ไปถึงจุดสูงสุดทางอารมณ์ได้อย่างไม่น่าเชื่อ เสียงคำรามสุดท้ายที่ถูกเพิ่มเข้ามา ไม่เพียงแต่ทำให้ฉากจบของ The Return of Godzilla กลับมาที่น่าจดจำในใจของแฟนๆทั่วโลก แต่มันยังช่วยตอกย้ำธีมหลักของแฟรนไชส์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ว่าภายใต้ภาพลักษณ์ของสัตว์ประหลาดผู้ทำลายล้าง ภายใต้ผิวหนังที่แข็งแกร่งดุจหินผา แท้จริงแล้วก็อดซิลล่าเนี่ยคือเหยื่อ คือสัญลักษณ์ของความเจ็บปวด คือโศกนาฏกรรมเดินได้ที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ และโหยหาเพียงที่ของตัวเองในโลกที่ไม่เคยต้อนรับมัน และเสียงร่ำไห้ที่ก้องกังวานก่อนจะเงียบหายไปในใจกลางภูเขาไฟนั้น จะยังคงเป็นหนึ่งในเสียงที่สะเทือนใจและบีบคั้นหัวใจแฟนๆหนังก็อดซิลล่าไปอีกนานแสนนาน
For now, Godzilla, that strangely innocent and tragic monster, has gone to Earth. Whether he returns or not, or is never again seen by human eyes, the things he has taught us remain.